GOTCHARD ในตอนนี้ผมก็คงพอพูดได้ว่าดูเงียบเหงากันสุดๆนะครับ เจอฝั่งเซนไตกันเข้าไป ทั้งตอนก่อนอวสานของคิงโอเจอร์ งานแถลงข่าวของบูนบูมเจอร์ งานครบรอบ 30 ปี ของคาคุเรนเจอร์กันเข้าไปอีก แต่ว่ากันตรงๆ ตอนนี้กับตอนที่ผ่านมา ก็ดูจะเป็นเนื้อหาคั่นเวลากันซะมากกว่า เพราะช่วงแรกก็เล่น recap เรื่องไปเกือบนาทีได้ เรื่องราวหลักของตอนนี้ก็ยังคงอยู่กับสุขุมพายหนึ่งในเคมีประเภทสิ่งลี้ลับ ที่เป้าหมายที่แท้จริงของเขาก็คือ การปลดปล่อยพลังทั้งหมด และทำให้ผู้คนทั่วโลกได้พบกับความสุข ซึ่งจากเหตุผลที่ว่าเคมี่จะไม่ทำสิ่งที่เลวร้าย ก็ทำให้สุขุมพายไม่รู้ตัวว่าเขากำลังดูดพลังของผู้คนอยู่ เพราะว่าเขาก็แค่ทำตามสัญชาตญาณของตนเองเท่านั้น สุขุมพายที่รู้ตัวว่ากำลังทำให้ทุกคนเจ็บปวด ก็รู้สึกสิ้นหวัง และก็โดนโคลโทจับเอาไว้ เพื่อให้เขาปลดปล่อยพลังทั้งหมดออกมา ตรงนี้ผมว่าบทของโคลโทก็ทำออกมาได้น่าสนใจดีนะครับ ให้สุขุมพายมีพลังที่สุดยอดก่อน พอจับมาเป็นเมากัมก็จะได้แข็งแกร่งตามกันไปด้วย และสุดท้ายสุขุมพายก็เชื่อมั่นในคำพูดของโฮทาโร่และต่อสู้ไปพร้อมกันกับเขา ซึ่งพลังที่GOTCHARD ใช้ก็เป็นการทำให้เคมีที่ถูกจับหลงเสน่ห์ของสุขุมพาย และหยุดการเคลื่อนไหวของเมากัมได้ ก็เรียกว่าเอาจริงก็เป็นความสามารถที่โหดอยู่เหมือนกัน อีกคนที่มีบทในตอนนี้ก็คือยูอะหนึ่งในสาวกของสุขุมพาย ที่ก็บอกกันว่าก่อนหน้านี้เธอเคยอกหักมาก่อน แต่ก็ได้มาเจอกับสุขุมพายทำให้เธอกลับมาลุกขึ้นยืนกันได้ยูอะคอยสนับสนุนสุขุมพาย เพื่อทำให้ความฝันของเขาเป็นจริง แม้ว่าเธอจะต้องเจ็บปวดก็ตาม แต่ในที่สุดร่างกายของเธอก็มาถึงขีดจำกัดแล้ว ก็ทำให้เธอต้องพูดความจริงออกมานะครับ สุดท้ายยูอะก็ต้องถูกลบความจำจากกฎที่คนธรรมดาห้ามยุ่งเกี่ยวกับเคมี่ แต่ก็เหมือนกับเรื่องราวที่ผ่านๆมา ถ้าหากเป็นเจตนาที่ดีก็จะมีบางสิ่งที่หลงเหลือกันเอาไว้อยู่ได้ ซึ่งของยูอะก็จะเป็นดอกไม้ทับที่เคยได้รับมาจากสุขุมพาย ซึ่งนี่ก็จะเป็นเหมือนกับความหวังของเธอ ในที่สุดยูอะก็ได้เติบโต และก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งคนอื่นอีกต่อไป เพราะว่าเธอเกิดมาเพื่อมีความสุขสำหรับแฟนเก่าของยูอะทักจังก็บอกกันว่าถ้าเรายังจำกันได้ เขาก็คือบอกอที่ปรากฏตัวออกมาในตอนที่ 14 ที่มีการเปิดตัว Super GOTCHARD Cross X Rex นั่นเองยูอะได้ถูกลบความทรงจำไป แต่สุขุมพายก็ยังคงจำเรื่องราวทั้งหมดได้อยู่และแม้ตัวจะห่างกันแต่เขาจะคอยอยู่เคียงข้างเธอเสมอก็จบเรื่องราวของตอนนี้กันแบบขมอมหวานกันหน่อยๆนะครับซึ่งตอนหน้าก็มีแววว่าจะกลับไปเข้มข้นกันอีกรอบแล้วส่วนทำไมสุขุมพายถึงมีรูปร่างเป็นมนุษย์ทางเว็บ Official ก็ได้อธิบายกันว่าหลังจากที่เขาได้ถูกฟูกะปลดปล่อยออกมาและก็ได้มาหยุดตรงที่แม่น้ำด้วยอิทธิพลบางอย่างทำให้สุขุมพายใช้รูปร่างแบบมนุษย์ซึ่งกรีออนก็ได้พูดว่ากุญแจสำคัญก็คือการมีอิทธิพลที่ดีต่อเคมี่และในกรณีนี้ก็คือการมีตัวตนของโฮทาโร่ได้ส่งผลไปถึงสุขุมพายแต่ความหมายของเรื่องนี้จะเป็นยังไงกันแน่ก็ยังไม่มีการพูดกันเพิ่มเติมแต่บอกว่าจะมีการอธิบายกันอีกในอนาคตสำหรับก็อตชาในตอนนี้ก็มีร่างฟอร์มใหม่ที่เราก็ไม่ได้เห็นกันมาพักใหญ่ๆแล้วนะครับกับก็อตชา Tricatcher Y ที่เกิดจากการใช้การ์ด Tricera และ Catchula ร่างฟอร์มพิเศษสำหรับเก็บรวบรวมสิ่งต่างๆซึ่งเขาสามารถไปยังพื้นที่ได้หลายรูปแบบและเก็บทุกสิ่งด้วยเส้นใหญ่ที่มีตะขอ3ขาส่วนมาเจดในตอนนี้ก็มีร่างใหม่เช่นกันก็คือ KAMEN RIDER มาเจดมูนเซอร์บิรัสที่เน้นไปที่การต่อสู้แบบศิลปะป้องกันตัวเช่นหมัดรัวหรือลูกเตะต่างๆก็เรียกว่าดูออกมาเท่ไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันแต่ฉากปิดท้ายออกมาเป็น Double Rider Kick อันนี้ผมว่าดีเลยส่วนสปาน่าผมก็คงพูดได้ว่าตอนนี้คือโดนตัดบทไปเลยเพราะฉากสู้ก็เป็นของตอนที่แล้วและช่วงแรกก็บอกให้โฮทาโร่จัดการกันเองอีกพอเห็นแบบนี้เดี๋ยวถ้าสปาน่าได้ใช้ก๊าซสุขุมพายผมก็แอบหน่อยๆแทนโฮทาโร่อยู่เหมือนกันไม่มาช่วยแต่ได้ใช้ก๊าซซะงั้นทางด้านตัวร้ายอย่างโคลโทที่ได้แปลงร่างเป็นแมนทิสเมากัมซาเบลไทเกอร์มิกสตัสที่เกิดจากการแปรสภาพเคมีในหมวดที่แตกต่างกันผมว่าก็ดูไม่ค่อยเก่งกันเท่าไหร่นะครับเจอมาเจดเปลี่ยนฟอร์มก็แทบแพ้กันไปแล้วถ้าไม่ติดว่าร่างไฟเออร์ใช้เวลาชาร์จนานตอนนี้ก็คงจะจบกันตั้งแต่2นาทีแรกกันเลยแต่ที่น่าสนใจก็จะเป็นช่วงท้ายที่อาจารย์มินาโตะได้รับ Dread Driver พร้อมกับการ์ดใบใหม่เลปริยูนิคอร์นซึ่งจากตัวอย่างของตอนหน้าเราก็จะได้เห็นอาจารย์มินาโตะแปลงร่างเป็น KAMEN RIDER เดรดไทวันกันด้วยรูปร่างก็ดูแปลกตากันไปเลยเพราะออกมาเป็นครึ่งหนึ่งขาวอีกครึ่งหนึ่งดำผมเองก็ชักอยากเห็นร่างถัดไปอย่าง Type 2กันแล้วว่าใช้การ์ดไดโอนี้จะมีหน้าตาออกมาเป็นยังไงทางเว็บ Official ก็บอกกันว่าในตอนถัดไป เราก็จะเริ่มได้เห็นความตั้งใจที่แท้จริงของอาจารย์มินาโตะกันแล้วในขณะที่นักเรียนกำลังเติบโตขึ้นแล้วอดีตอาจารย์จะแสดงอะไรให้พวกเขาได้เห็นกันบ้างในตอนต่อไปโฮทาโร่และเพื่อนๆต่างดีใจมากที่ได้รับจดหมายจากอาจารย์มินาโตะว่าเขาจะช่วยเอาชนะกริออนโฮทาโร่ได้เดินทางไปยังสถานที่ที่อาจารย์มินาโตะบอกไว้แต่จู่ๆเมากำตัวใหม่ก็ปรากฏตัวขึ้นที่นั่นและโฮทาโร่ก็ได้สูญเสียการ์ดทั้งหมดยกเว้นสตรีมไลเนอร์เขาไม่สามารถแปลงร่างเป็น GOTCHARD ได้ในสถานการณ์นี้โฮทาโร่ยังคงต้องการได้การ์ดกลับคืนมาเขาจึงต้องไปปรึกษาเคียวกะที่บอกว่ามีวิธีเดียวเท่านั้นที่จะทำให้เขาแปลงร่างได้แต่มันก็เป็นวิชาต้องห้ามในตอนพลิกผันเร่งด่วนไรเดอร์เหล็กต้องห้ามไฮไลท์ของตอนแน่ก็มีเพียบเลยนะครับหลักๆก็แน่นอนว่าเป็นการเปิดตัวร่างฟอร์มใหม่อย่าง KAMEN RIDER ไอออน GOTCHARD ที่ในเรื่องย่อก็บอกกันเลยว่าใช้วิชาต้องห้ามในการแปลงร่างก็น่าสนใจว่าจะเป็นร่างคลั่งของภาคนี้กันหรือเปล่าอีกจุดที่น่าสนใจเหมือนกันก็คือดูเหมือนว่าการใช้วิชาต้องห้ามจะทำให้แหวนของโฮทาโร่กลายเป็นสีทองกันด้วยแหวนทรงนี้ก็ต้องบอกว่าเหมือนกับฟูกะและกรีออนกันเลยการที่โฮทาโร่ต้องใช้วิชาต้องห้ามก็เพราะว่าการ์ดทั้งหมดของเขาได้ถูกขโมยไปซึ่งเมากรรมที่เขาต้องเผชิญหน้าด้วยก็คือภูเทราเมากรรมที่มีความสามารถในการวาร์ปนั่นเองทั้งฝั่งตัวร้าย KAMEN RIDER เดรดก็จะมีร่าง Type 1แต่จะเทพไหมเปิดมาก็คงจะเทพกันในระดับหนึ่งแต่ผมว่าในตอนหน้าร่างไอออนก็น่าจะยังปล่อยของไม่หมดนะครับนอกจากนี้ก็ยังจะมีการแปลงร่างคู่กันของรินเนะกับสปาน่ากันด้วยและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดจาก KAMEN RIDER GOTCHARD ในตอนที่ 23 นี้แล้วคนอื่นๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง KAMEN RIDER ไอออน GOTCHARD จะเป็นร่างคลั่งกันหรือไม่และ KAMEN RIDER เดรด Type 1จะเทพกันขนาดไหนก็ลองมาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ